โอเค วันนี้เราจะมาสานฝันความเป็นเชฟในวัยเยาว์กันนะคะ เราจะเริ่มต้นไปที่ New Game แล้วก็ปิด Tutorial เนาะ เพราะว่าเราเคยเล่นมาแล้ว อาจจะมีความที่เรียกว่า เออเขาเรียกอะไรนี่ เล่นเป็นแล้วกัน น่าจะระดับหนึ่งแหละ Relax Mode นี่คืออะไรอะอ่า มันคืออะไรอะเราปิดกับเปิดมันต่างกันยังไงอะหาก่อน
Two thousand years later.
Relax Mode มันคือการที่แบบ เออ เราไม่ต้องทำตามคำสั่งใช่ปะถ้าเราปิดกันแล้วเราต้องการที่จะทำยอดนะ โอ้ my god คือ โอ้โห คือพี่จะไม่มีสอนจริงๆ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ ไม่มีเขาให้เวลาเราอ๋อทูพินอริกะคือถ้าเรากด skip ไปเลยอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อเป็นการฝึกทำหรือเปล่า อืม ไม่ทำแล้วกัน ไม่รู้สิ เพราะว่าเราเคยเล่นมาแล้ว skip ได้ไหมอะ skip แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวิมีออเดอร์ใหม่นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการที่จะมาท้าทายแล้วก็ทำอาหารเสิร์ฟให้ลูกค้านะเพื่อทดสอบฝีมือ โดยเมนูแรกเป็นแซลมอนสเต็ก เอ่อ ใช้นี่ใช้แซลมอน เอาแซลมอนกันแล้วกันฮึบแซลมอนยี่สิบเอ่อปรุง เอ่อ ขออนุญาตวางใส่ตรงนี้นะเออโอเค ใส่เกลือห้ากรัม ใส่พริกไทยดำห้ากรัม พริกไทยดำก่อนก็แล้วกันวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอาเกลือก่อน โอเค ไม่ยากไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเกินไป ห้ากรัม หือยาก โอ้โห เคยเล่นมาแล้ว อืมโรยให้ทั่วๆแล้วก็ กระทะ อยู่ตรงหน้าเลยนี่ว่า กระทะวาง เปิดถูกเตาปะวะไม่ถูก เตานี้โอเค ก็ใส่ น้ำมัน สิบมิลลิลิตร โอ เค มันสิบ เทไงอ่ะ เอา เอา what อ๋อเอ้ยมันเกิน โอ้ วางดีๆวางดีๆโอเค แล้วก็ใส่ ใส่แซลมอนไปเลยนะคะหน้าข้างละหกสิบวิ โอเคมีแต่ยาก วางไปเลย หกสิบวิ นี่คือ ทำอะไรได้บ้างอ่ะตอนเนี้ย set time หกสิบวิ เอ๊ะ อันนี้ไม่กี่วิอ่ะอันนี้คือหนึ่งนาทีป่ะ หนึ่งนาทีคือหกสิบวิถูกไหม อ่ะ วิถูกถูกถูกโอเคแล้วเราไปเตรียมอีกอื่นต่อก็คือ น้ำหนึ่งพันมิลลิลิตร เตรียมทีอย่างใจเย็นใจเย็น น้ำน้ำหม้อโอเค ซื้อเอ่อเอ้า ต่อ handle อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค ไม่มีอะไรยากมีอะไรเออเอ๊ะ โอ้ยไม่เสร็จ แล้วก็ใส่เกลือ ยี่สิบกรัม ยี่สิบ เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่ไม่ โอ้ shift advanced control คือ เอ้า what ไม่ยากไม่ยากไม่มีอะไรยากเกินไป เดี๋ยว ตะหลิวอ๋ออ๋อนี่ เฮ้ยมึงหยุดร้องหยุด โอเค เฮ้ยตอนนี้นะอี อ่าเอาละชิบหายละ มัน ลอก โอเคข้างนี้ นี่ วางสิ โอเคเอ่อ ไม่ใช่ต้องเป็น เว้ย นี่แหละ แล้วก็อะไรนะ เกลือยี่สิบกรัมเราใส่ไปแล้ว potato potato สามร้อยกรัม ไม่ใช่ดิเออสามร้อยถูกแล้ว มัน ลูกละ โอเคสองลูก เออ อ่า เท่าไหร่อ่ะโอ้ยเสียง รอเอ่อร้อยยี่สิบวินาทีระหว่างนี้เราจัดจานรอดีกว่า เอาเป็นจานใบไหนดีเราสามารถนั่งได้ไหมเฮ้ยนั่งได้ เอาใบนี้แล้วกันดูใหญ่ดี วางไว้ดีนะจ๊ะ อืม ตะหลิวโอเค โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย หยุด โอเค หยุดนะ ขึ้นมาขึ้นมาหนังไหม้หมดแล้ว เออ ทำไมนะ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่มันคือการ rotate นะกด E เพื่อ flip หุ้ย โคตรเซียน แก๊สก่อนเปลืองแก๊สเอาปิด อันนี้มันคือหลอดความสุขใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แหละรอแล้วกัน ระหว่างรอทำอะไรดี ขนเครื่องเทศให้นี่หมดเลยแล้วกัน เพื่อความสะดวกต่อการหยิบใช้งาน ไม่รู้แหละได้ใช้เมื่อไหร่ไม่รู้แหละ แต่ใช้แน่ๆใช้แน่นอน เมื่อไหร่เขาจะสุกอ่ะ
One hour later. Two hours later.
เอออันนี้สุกแล้วสุกแล้วยังไงต่อเอาอะไรหยิบเอาตะหลิวขึ้นมา ไม่รู้แหละเขาใช้อะไรหยิบไม่รู้ใช้ตะหลิวเออ อ่า นี่โอ้เซียนโอ๊ย ขึ้นมา อ๋อตรงนี้อืม แกด้วยแก ทันปะวะเนี่ยออเดอร์กูเนี่ย ลูกค้าไม่รอแล้วมั้ง สดได้ไหมครับควันร้อนๆถ่ายรูปด้วยเหรอไม่เอาแล้วกัน ไม่ถ่าย อุ้ย เฮ้ย ทำไมถึงได้รสชาติสี่ดาว เราก็เป็นเชฟมือสมัครมือฉมังคนหนึ่ง ทำไม ถ้าลูกค้าไม่พอใจลูกค้าก็ไปกินร้านอื่นซะ หยอกหยอกหยอกอยู่ด้วยกันก่อนนะคุณลูกค้า คือถ้าไม่โอ๊ยคือถ้าไม่มีคุณลูกค้าก็คือเราอยู่ไม่ได้นะ อ๋อเมนูที่สองของวันนี้คือปลาเช้า ปลาเช้ายี่สิบกรัม โรยด้วยพริกไทยดำห้ากรัม thyme อะ thyme dry เหรอ ดู ห้ากรัมแล้วก็ dill ห้าโอเค ปลาเช้า มา ปรุงรสกันดีกว่า เอ่อพริกไทยดำห้ากรัม หนึ่งสอง ห้าโอเค ก็ ทำ คือไม่รู้จะอ่านไปทำไมตอนแรกสุดท้ายก็อ่านบนจออยู่ดี โรยให้ทั่วตัวปลาเพื่อความอร่อยอันนี้เกลืออันนี้ดิว โอ้ยโคตรเก่ง ไม่ไม่ เอาวัด เดี๋ยว ฉันหาคอนเทนต์อะไรไม่ได้จากเกมนี้หรอกเพราะว่าเราเก่งมาก นำไปเฮ อะไรวะนะมันคืออะไรอ่ะ ฮอสเสิร์ต what มันคืออะไรอ่ะ โอ้แล้วโมสับวัตถุดิบซะด้วย คืออะไรวะ เดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ หน้ากำเหรอ มันคืออบแห้งเว้ยแต่ว่าเอาไปเบรกยังไงอะก็คือเนี่ยเหรอ หรือว่าอบ and on อ๋อเตาอบโอเค อ๋อ นี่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 เตาอบหยิบขึ้นมา อืม โอ๊ย ติด ออกเปิดออกมา อยากไป เปิดแล้วก็กี่นาทีนะ เก้าสิบวินาที เก้าสิบวินาทีก็คือไม่เกินโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อนี้ อ๋อเราไปเตรียมเลมอนกันละอ๋อ เตรียมเลมอนกันละกันก็คือเลมอนแปดสิบกรัม เลมอนแปดสิบกรัมแต่เอาเข้า เข้าจานยี่สิบกรัมอย่างนั้นเหรอ ก็คือยังไงอะต้องแบ่งเป็นสี่ส่วนเงี้ยเหรอ สี่ส่วน ไม่ละ สับเป็นมะละกออะไรก็แล้วกัน เอ้า อือ สับด้วยดีไหมช่างมันแล้วกัน เอ้า เสียบดีๆมียี่สิบกรัมเหรอ ยี่สิบกรัมโอ้โหโหย เฮ้ยเขาก็บอกว่า เอา มาเอา what เอา อ้าวหยิบปากขึ้นมาสิ ไม่ยากไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเกินไป ก็โรยด้วยนี้ห้ากรัม แล้วก็ไปทำอะไรต่อเอาไปอบต่อเหรอ อืมเอาไปเสิร์ฟบนจานร้อนๆ โอเคโอเค อ๋อเสิร์ฟบนจานร้อนๆจาน ขอที่ถูกที่สุดโหสิบกรัมขอนี้แล้วกัน บอลดีๆนะคะ เอ่ออีปลามา ทำไมปลามันเหมือนไม่ไม่สุกเลยวะคิดไปเองปะ เปิดเตาจริงปะวะ ไม่เหมือนไม่สุก สุกแหละ โอ้ กินไม่สุกก็กินแบบมีเดียมแรนะครับคุณลูกค้า แล้วคือมันไม่ได้อะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปหาจานใหม่ให้นะ เออเอาเป็นจานนี้แล้วกันนะคุณลูกค้านะ วาง คิดมา โอเค โอ้ย วางเยี่ยมแล้วก็ เลมอนยี่สิบกรัม สิบสอง โอ้ นี่กี่กรัมยี่สิบเก้า ต้องการเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ พี่ โอ้เทป แล้วก็โรยด้วย พายพาสลีย์ ไปด้วยแล้วก็ ตรงนี้ กี่กรัมนะ หกกรัม จ่อตรงนี้ก็มีหกกรัม ในนี้มีสองกรัมสี่ หก คีเฮ้ย ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยาก What เอ้า สุกปลามันไม่สุกจริงๆเหรอ What? คือ จริงปะเนี่ย แล้ว เอ้า แล้ว What the